สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวหมูแดงค่ะ นี่คือส่วนผสมของหมูของที่จะหมักหมูนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมปุ้ยจะขึ้นให้นะคะว่ามีอะไรบ้างอะไรอะไรเท่าไหร่นะคะ โอเค ก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ หรือจะใช้แค่น้ำตาลก็ได้นะคะ ปุ้ยใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายผสมกันนะคะ เพราะว่าปุ้ยมีน้ำตาลไม่พอค่ะ ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้แต่น้ำตาลทรายเลยก็ได้ค่ะ โอเค แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียม แป้งข้าวโพดหรือ แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็งาขาวคั่วค่ะ คั่วไม่ต้องให้ไหม้นะคะ พวกคั่วพอเหลืองๆก็พอค่ะ โอเค แล้วก็น้ำมันงา น้ำมันงาค่ะ แล้วก็เกลือ เกลือค่ะ โอเค แล้วก็พริกไทย พริกไทยป่น ชอบเผ็ดใส่เยอะ ชอบไม่เผ็ดใส่น้อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่เพื่อให้สีสวยนะคะ ใส่เพื่อให้มันตัดสีเวลาที่เราจะใส่สีแดงลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะมากค่ะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็นี่นะคะ สีผสมอาหารค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบผง จะใช้แบบขวดแบบนี้ก็ได้ ปุ้ยหาแบบผงไม่ได้ก็เลยต้องใส่แบบขวดแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ สีผสมอาหารค่ะ โอเคค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เขาจะแดงมากเลยค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอ รอดูไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ว่าเขาจะแดงเยอะแค่ไหน แล้วก็ผงพะโล้ค่ะ ผงพะโล้ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ ผงพะโล้ โอเคค่ะ แล้วทีนี้ปุ้ยก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆแบบนี้เลยเนี่ยให้เขาส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เขาผสมเข้ากันอย่างแบบนี้ โอเค เดี๋ยว ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วปุ้ยจะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆเสร็จแล้ว จริงๆนะเพื่อนๆจะต้องหั่นหมูก่อน ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทำแล้วก็มาทำซอสหมักนะคะ แต่ปุ้ยลืมปุ้ยทำงานเยอะเกินก็เลยลืมหน้าลืมหลังเลยค่ะ โอเคปุ้ยใช้เนื้อสันนอกนะคะ เพื่อนๆจะ ปุ้ยใช้หมูสันนอกนะคะ เพื่อนๆจะใช้หมูอะไรก็ได้นะคะ หมูสะโพกก็ดีมากเลยค่ะ แต่ปุ้ยใช้หมู สันนอกค่ะ โอเค ปุ้ยก็จะมาหั่นเอาที่ มันเป็นแบบว่า เนี่ย มันอะไรเงี้ยออกนะคะ โอเค เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ หั่นเอาเป็น แบบนี้เขาออกค่ะ อันนี้เขาไม่สวยนะคะ แล้วก็จะหั่นออก ไม่สวย ก็จะหั่นอันนี้ออกเขาไม่สวย แบบนี้ ให้เป็นกลางแบบนี้ เพื่อก็จะหั่นได้ชิ้นแค่นี้นะคะ ชิ้นแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย หั่นได้ชิ้นแค่นี้ปุ้ยก็จะใส่ไปในนี้เลย แล้วปุ้ยหั่นเสร็จก่อนแล้วปุ้ยจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เนี่ยปุ้ยจะทำส่วนผสมแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นแบบเนี้ย เหมือนทรายเละๆอะค่ะเพื่อนๆ แล้วปุ้ยก็จะมาเนี่ย เขา ส่วนผสม แบบนี้นะคะ เนี่ยไม่ต้องเอาให้เขามีน้ำมีอะไรนะคะ เพราะว่า เวลาเราหมักหมูน้ำเขาก็จะออกจากหมูอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเค ก็จะทำแบบนี้ ไม่ต้องให้สีเขาแดงมากนะคะ เวลาเรา ทำ หมูแดงออกมาแดงแป๊ดเนี่ย หมูแดงก็จะไม่สวยนะคะ เดี๋ยว เราทำเสร็จปุ๊บ พอเราหมักไว้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยว หมูเขาก็จะออกสีเองนะคะ เนี่ยแล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ เนี่ย ขยำขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ให้เขาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้เขาเข้าเนื้อเข้าหนังเข้า โอเคนะคะ เนี่ย ทุกอย่างให้เข้าเนื้อให้เข้าหนัง แต่ว่าเราหมักไว้แบบนี้สักพักน้ำเขาก็จะออกนะคะเพื่อนๆนะคะ น้ำจากหมูเขาก็จะออกค่ะ โอเคพอเราหมักเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็จะเอาพลาสติกแรปอย่างนี้นะคะ มาปิดไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลานะคะ 12 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงค่ะ โอเคนะคะ โอเค โอเค เราจะหมักแบบนี้นะคะ ไว้ในตู้เย็นราวถึง 12 ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆคะโอเคนะคะ โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราหมักหมูไว้เมื่อวานนะคะ ทั้งหมดก็ 24 ชั่วโมง หมูออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบเนี้ย เขาจะไม่แดงแป๊ดนะคะ เพื่อนๆ ปุ้ยจะไม่ให้เขาแดงแป๊ด ปุ้ยจะให้เขาแดงหม่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแดงแป๊ดเกินไปมันจะไม่น่ากินนะคะ เพื่อนๆ มันจะแบบแดงเลยแดงเกินนะคะ เราก็เนี่ยน้ำเขาก็เวลาเราหมักหมูนะคะ 24 ชั่วโมงใช่ไหม น้ำเขาก็จะออกมาจากไอ้ที่เราหมักหมูนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเราก็เอาหมูเราเนี่ย กดเข้าไปกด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 เข้าไปนิดนึงเขาก็จะได้แบบ เนี่ย ได้ซอสของเขานะคะเพื่อนๆเนี่ยกด กดลงไปอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ปุ้ยไม่ชอบให้หมูแดงมาก ถ้าเพื่อนๆอยากได้หมูแบบแดงแป๊ดเลยก็ใส่สีลงไปเยอะๆนะคะ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ปุ้ยก็จะมาใส่ตะแกรงย่างแบบนี้นะคะ ปุ้ยจะย่างในเตาอบนะคะเนี่ย ปุ้ยจะย่างในเตาอบปุ้ยก็จะเอามาย่างแบบเนี้ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย มาย่าง เนี่ย ชิ้นก็จะประมาณปานกลาง ไม่ชิ้นใหญ่มาก ถ้าชิ้นใหญ่มากเขาจะแบบว่า ไม่สุกนะคะเพื่อนๆคือแบบว่าสุกแต่ว่า หมูอาจจะไหม้ข้างนอกแล้วข้างในอาจจะไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเนี่ยแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้อย่างเงี้ย อีกหมูอันนี้แล้วก็จะใส่ถุงไว้แป๊บนึงค่ะ เพื่อน เย้เย้เย้ ตอนนี้เราก็จะใส่ถุงไว้นะคะ ที่ปุ้ยทำไม่หมด พรุ่งนี้ก็จะเอาออกมาทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกินนะคะ อย่างนี้ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะ ถ้าทำเยอะก็แบ่งไว้เยอะก็ใส่ตู้ฟรีซไว้ แช่ฟรีซไว้ก็ได้นะคะ วันหลังก็เอาออกมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดง ข้าวหมูแดงให้ลูกกินใหม่ แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย น้ำเขาก็จะเป็นแบบนี้ เหลือแค่นี้ ปุ้ยจะไม่ไอ้นี่นะคะ ปุ้ยส่วนผสม <coughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเอาหมูไป จะอบ 180 องศา ปุ้ยจะอบ 180 องศาเซลเซียสนะคะเพื่อนๆ แล้ว น้ำราดนะคะ นี่คือหม้อที่ปุ้ยจะทำน้ำราดหมูแดงนะคะ ปุ้ยก็จะเอาลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เอาลงไปแบบนี้ แบบนี้ นี่ก็คือซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ลงไป น้ำมันหอย ใส่ลงไป โอเค นี่ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป โอเค นี่ก็จะเป็น ketchup ซอสมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไป โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำซุปลงไปนะคะ โอเคค่ะ น้ำซุปนี้ 500 มิลลิลิตรนะคะ น้ำซุป 500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วปุ้ยก็จะคนให้นิดนึง เปิดไฟค่ะ เปิดไฟกลางนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟกลาง อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟกลาง โอเค เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ปุ้ยก็จะต้มเขาไปสักพักนะคะ เป็นแบบเนี้ย โอเคค่ะเพื่อนๆน้ำซอสเราก็เดือด ส่วนผสมเราทุกอย่างก็เดือดดีแล้วนะคะ นี่คือแป้งมันนะคะ เราเอาแป้งมันกับผสมกับน้ำ น้ำก็ไม่ต้องเยอะมากค่ะ กะกะเอา แล้วก็แป้งมันก็ไม่ต้องเยอะมากค่ะ โอเค แล้วก็ น้ำก่อน แล้วก็ใส่แป้งมันผสมเข้าไปในนี้ แล้วก็ คนๆในนี้ค่ะ ปุ้ยลืมทำให้ดู ปุ้ยลืมนะคะ เพื่อนๆ แล้ว ปุ้ยจะทำยังไงใช่ไหมคะ เราก็เทส่วนผสมของ น้ำแป้งเราเนี่ยค่ะ เทช้าๆนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องเทเร็วนะคะ เทช้าๆค่ะ ช้าๆค่ะ โอเค แล้วเราก็คนไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็คน คน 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 คนไปแบบเนี้ย จนแป้งเราขึ้นหนืดนะคะเพื่อน โอเค เราก็จะ รอพักหนึ่งให้แป้งเราขึ้นหนืด ให้ได้ที่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ลงไปทีละน้อยแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเพื่อนๆ ดูตามความเหมาะสมว่าแป้งเราหนืดได้ที่ไหม แป้งเราหนืดได้ที่ก็โอเคค่ะ โอเค ปุ้ยก็จะใส่เขาแค่นี้ เราให้แป้งเขาเดือดนะคะ เนี่ย นั่นแหละ ก็คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็มาดูความหนืดของแป้งนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวปุ้ยจะมาให้ดูใหม่ความหนืดของแป้งนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ แป้ง น้ำซอสของปุ้ยก็จะหนืดแบบนี้นะคะ ปุ้ยจะเอาหนืดแค่นี้พอแล้วค่ะ เนี่ยนะ หนืด ปุ้ย เพื่อนๆ ถ้าอยากแบบว่าได้หนืดมากๆ ก็แบบว่าให้นานกว่านี้นะคะ แต่ว่าปุ้ยจะเอาแค่นี้แหละค่ะ โอเค หลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บ เราก็จะปิดแก๊สนะคะเพื่อนๆ ปิดแก๊ส ปิด แล้วเราก็จะมาต้มไข่นะคะเพื่อนๆ นะ ต้มไข่ น้ำต้มไข่ ถ้าเพื่อนๆมีไข่เป็ดใช้ไข่เป็ดได้เลยนะคะ ปุ้ยไม่มี ปุ้ยมีแค่ไข่ไก่แล้วเหลือแค่สองฟอง ปุ้ยก็ใช้แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็เอาช้อนช้อนนะคะ คนเขาแบบเนี้ยให้ ไข่แดงนะคะ เวลาเราต้มไปเขาอยู่ตรงกลางค่ะ ใช้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็ ตอนเราต้มนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปให้เขาต้มง่ายนะคะเพื่อนๆ เกลือเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปให้เขาต้ม เวลาเราปอกเปลือกออกนะคะ มันก็จะต้มง่ายค่ะ โอเค ถ้าเราต้มไข่เสร็จแล้วเอาไข่ออกมาตอกนะคะ แล้วเราก็เอาไปน็อกน้ำแข็งน้ำเย็นนะคะ ต้มไข่แค่ 6 นาทีนะคะ 6 นาทีครึ่ง โอเคนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราทำหมูแดงแล้ว น้ำซอสแล้ว น้ำซุปแล้ว ไข่ต้มแล้ว ทีนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มนะคะ เขาเรียกว่าน้ำจิ้มหมูแดงนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ โอเค ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อน ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ โอเค ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไป น้ำตาล ลงไป โอเค แล้วเราก็จะคนนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลาย เนื้อเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ให้เนี่ยละลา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 ย ให้ทุกอย่างละลายนะคะเพื่อน เราจะใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ นิดเดียวเองนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ใส่น้ำอุ่นเพื่อให้ส่วนผสมของเราละลายเร็วๆนะคะเพื่อนๆ โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆ พอส่วนผสมของเราละลายเสร็จหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะมาเนี่ยค่ะ นี่คือพริกชี้ฟ้าเขียว แล้วก็นี่คือพริกเหลืองนะคะ คือแค่นี้แหละค่ะ ปุ้ยหั่นไว้แล้ว คงไม่ได้หั่นให้เพื่อนๆดูลืมค่ะ แล้วก็ลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วปุ้ยไม่มีพริกเหลืองนะคะเพื่อนๆ ปุ้ยก็เอา <laughs> พริกหยวกเหลืองมาใส่แทนพริกหวานนะคะ คือพอให้มันได้เหลืองๆนะคะ โอเคค่ะ โอเค โอเค เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ หมูแดงเราก็สุกแล้วนะคะ เขาจะไม่ได้แดงมาก เขาจะแดงหม่นๆ ปุ้ยไม่ชอบให้เขาแดงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แดงมาก เพื่อนๆก็แบบว่า นี่แหละค่ะ ใส่สีแดงเยอะๆนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หมูแดงเราสุกแล้ว เราก็จะหั่นดูนะคะ ปุ้ยก็จะหั่นเขาแบบนี้ค่ะ เป็นเฉียงแบบเนี้ย นะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วปุ้ยก็จะหั่นไปเรื่อยๆ โอเค แล้วมาดูอีกรอบนึงค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หั่นมาแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาจะแดงๆ หม่นๆ เขาไม่แดงมากนะคะ โอเค ปุ้ยจะหั่นให้เสร็จก่อนแล้วก็จะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยก็จะใส่หมูแดงลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ก็ลืม แต่เพื่อนๆ มีกุนเชียง เพื่อนๆ จะใส่กุนเชียงก็ได้นะคะ แต่นี่มันอยู่เมืองนอก ปุ้ยไม่มีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นไข่ที่ปุ้ยต้มไว้นะคะ ไข่ยางมะตูม ปุ้ยก็จะใส่ลงไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ แตงนะคะ ปุ้ยก็จะใส่เรียงเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะใส่เรียงแตงเข้าไปแบบนี้ เรียงแตงเข้าไปแบบนี้ นี่ก็แตงนะคะ ปุ้ยก็จะใส่เรียงแตงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ไปแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ปุ้ยเป็นคนกินแตงเยอะนะ ปุ้ยก็จะใส่แตงไปแบบนี้ น้ำซอสเนี่ยนะ เนี่ยปุ้ยก็จะใส่ลงไปแบบนี้ แต่ปุ้ยจะราดก่อนนะคะเพื่อนๆ จะราดน้ำซอสลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อู้ beautiful เนี่ย แบบนี้เลยค่ะ อู้ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ อู้ เนี่ย สวยไหมคะ Beautiful, darling.
Yeah.
แล้วเราก็จะนะ ใส่เนี่ย น้ำจิ้มลงไปนะคะ น้ำซุปเราก็จะใส่แบบเนี้ย นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ โอเค แล้วเราก็จะ ผักชีปุ้ยไม่มีแป๊บนะคะ แล้วก็จะหาเศษเสี้ยวน้อยๆ นี่นะคะ มาใส่ตรงกลาง อ๋อ มันเหลืองแล้วใส่ไม่ได้แล้ว ปุ้ยไม่มีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ